ประวัติความเป็นมา ในสมัยรัชกาลที่ หก วรรณกรรมไทยมีความเจริญรุ่งเรืองมาก เนื่องจากพระองค์ทรงพระราชนิพนธ์งานวรรณกรรมหลายประเภทที่มีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นงานประเภทวรรณคดี บทละคร ศาสนา ประวัติศาสตร์ และโบราณคดี การทหาร ปลุกใจ นิทาน กฎหมาย การเมือง และอื่นๆ ดังเช่น นิริตนารายณ์สิบปาง มีลักษณะเป็นร้อยกรอง ให้ความรู้เกี่ยวกับพระนารายณ์หรือพระวิษณุเทพเจ้าสำคัญในศาสนาพราหมณ์ฮินดู พระนลคำหลวง มีลักษณะเป็นร้อยกรอง ซึ่งใช้ทั้งโคลง ฉันท์ กาพย์ กลอน ซึ่งมีความไพเราะทุกแบบสลับกัน บทร้องและบทพากย์โขนเรื่องรามเกียรติ์มีลักษณะเป็นร้อยกรองสำหรับใช้พากย์ในการแสดงโขน บทละครพูดคำกลอนเรื่องพระร่วง มีลักษณะเป็นร้อยกรอง ประเภทกลอนประสม เพื่อปลุกใจให้คนรักชาติ รวมทั้งบทความต่างๆ เช่น เมืองไทยจงตื่นเถิด โคลนติดล้อ มีลักษณะเป็นร้อยแก้ว สำหรับสั่งสอนคนไทยให้ปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนั้นเป็นต้น บทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ หก จัดได้ว่าเป็นผลงานการสร้างสรรค์ทางด้านวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย เพราะสะท้อนให้เห็นถึงความเจริญก้าวหน้าด้านสติปัญญาและความคิดของคนไทยที่แสดงออกมาในรูปของวรรณกรรม นอกจากนี้วรรณกรรมเหล่านี้ยังเป็นแหล่งความรู้ในด้านต่างๆ เพื่อที่ผู้อ่านจะได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นอีกด้วย บทบาทของวรรณกรรมในรัชกาลที่ หก หนึ่ง ใช้การละครและงานเขียนเป็นสื่อในการอบรมสังคม สอง สร้างแนวคิดชาติอย่างเป็นรูปธรรมผ่านคำว่าชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สาม เป็นรากฐานแนวคิดชาตินิยมในวรรณคดีไทยสมัยใหม่
ลักษณะสำคัญของวรรณกรรมในรัชกาลที่ หก เนื้อหาหลากหลายและให้ความรู้ สารคดี ทรงพระราชนิพนธ์สารคดีที่ให้ความรู้เชิงลึกในหลายด้าน เช่น ด้านสุขภาพ การป่วย ด้านประวัติศาสตร์ เที่ยวเมืองพระร่วง ด้านศาสนา พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร และด้านศิลปวัฒนธรรม บ่อเกิดรามเกียรติ์ การเมือง การปกครอง ทรงใช้พระราชนิพนธ์เป็นเครื่องมือในการให้ความรู้เกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยและส่งเสริมแนวคิดเกี่ยวกับชาตินิยมผ่าน อย่าง ลัทธิ เอาอย่างและ โคลนติดล้อ ศาสนาอธิบายหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาให้ความ ให้เข้าใจง่าย เช่น พระราชนิพนธ์ พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร การทหาร สร้างภาพลักษณ์ทหารที่ดีและส่งเสริมภาพลักษณ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์ผ่านบทละครพูดที่ สะท้อนถึงความซื่อสัตย์และความจงรักภักดีต่อชาติ การใช้ภาษาสำนวนโวหารที่กระชับเข้าใจง่าย ทรงใช้สำนวนที่สละสลวยแต่เข้าใจง่าย เพื่อสื่อสารกับประชาชน ประชาชนในวงกว้าง กลวิธีโน้มน้าวใจ ใช้กลวิธีในการโน้มน้าวใจผู้อ่านได้อย่างมีประสิทธิภาพ
การประยุกต์ใช้ สนับสนุนนโยบาย ใช้บทพระราชนิพนธ์เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนพระบรมราโชบายทางการทหารของพระองค์
เพื่อชักจูงให้คนไทยสนับสนุนการเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ส่งเสริมชาตินิยมสร้างความรู้สึกเป็นเอกราชและความรักชาติผ่านงานวรรณกรรมหลายเรื่อง การแปลและการยืมอิทธิพล การแปลบทละครต่างประเทศ ทรงแปลบทละครภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสโดยเฉพาะบทละครของวิลเลียม เชกสเปียร์เป็นภาษาไทยได้อย่างสละสลวยและรักษาอรรถรสเดิมไว้ได้ดี แปลบทละครไทยเป็นภาษาอังกฤษ ทรงแปลบทละครพระราชนิพนธ์เป็นภาษาไทย เป็นภาษาอังกฤษด้วย ตัวอย่างวรรณกรรม หนึ่ง เห็นแก่ลูก ประวัติพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ถือเป็นบทละครพูดภาษาไทยเรื่องแรกที่ทรงพระราชนิพนธ์ด้วยพระองค์ตนเอง ลักษณะเป็นบทละครพูดที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัว สะท้อนแนวคิดที่ทันสมัยและสอดแทรกข้อคิดเตือนใจเกี่ยวกับความกตัญญู สอง มัทนะพาธา ประวัติพระราชนิพนธ์โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นวรรณกรรมร้อยแก้วที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตำนานจากต่างประเทศ ลักษณะเป็นวรรณกรรมที่โดดเด่นด้วยการผสมผสานฉันทลักษณ์ที่งดงามและภาษาที่สละสลวย แนวคิดเกี่ยวกับความรักและความเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ สาม พระนลคำหลวง ประวัติผลงานชิ้นนี้เป็นการรวมฉันทลักษณ์หลากหลายประเภทเข้าด้วยกัน ลักษณะมีรูปแบบการประพันธ์ที่หลากหลาย แสดงให้เห็นถึงความสามารถของกวีในการประพันธ์งานที่ซับซ้อนและมีคุณค่าทางวรรณศิลป์